ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ระหว่างทาง
ระหว่างทางนะคะ
ไม่ค่อยลำบากนะครับ ไม่ค่อยลำบาก แต่ว่าดูสภาพเลย
เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบน
ข้างบนนู้นนะครับ ดูเถาวัลย์
ติดตามไปด้วย
ด้านล่าง ทางที่เราเดินขึ้นมา ต้องใช้ความ
จุดมุ่งหมายคือ ผักหวานป่าเออ
ขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวเที่ยงเอาเงี้ยตามมาเลย
เดี๋ยวนะ ต้องหาที่เกาะ ที่ดึง อันนี้ ต้องระวังหน่อย อึ๊บ
เดี๋ยวคุณไประเบิด
คนละชั้นไหมล่ะ
แม่สิเบิ่งรถด้วยกัน พอแล้ว
ต้นผักหวาน ที่เราตามมาเจอนะครับ แต่ว่า พิกัดตำแหน่งทำเลที่ จะมาจะเข้ามาชมได้ค่อนข้างจะอันตราย เพราะฉะนั้นเราตามมาเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปวางแผนหรือจะพิจารณากันอีกทีนึง นะนี่ที่รอบๆเป็น หน้าผาอย่างนี้นะครับ หน้าผา หน้าผาสูงการขึ้นการเดินการ มาชม อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบาก แต่เรามาเพื่อเก็บข้อมูลนะครับ
อาจจะไปทางไหนนี่
ว่ามี นะครับเป็นลักษณะผา แล้วก็เป็นเขาสูงชันขึ้นไปอย่างนี้ มีป่า ไผ่ แล้วก็ไม้ ป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ฝั่งนู้นเห็นเป็นเขา แต่เสียงฝั่งนั้นเขายังครับนั่น
หาผู้อย่างเนี้ยพี่
ฝั่งนั่นนะครับ
ผาซิว ผาซิว
ผาซิวขึ้นทั้งหนองวัวซอขึ้นทั้งเฮา
ขึ้นทางเฮา
ขึ้นทั้งหนองบัวยูนบ่
ครับ
แต่ว่าไกลๆนู้น
ทางไหนพี่จัน
ไกลๆนู้นน่าจะเป็นของหนองวัวซอภูผาแดง นะครับ มองอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิด โอเคนี่ผู้นำทาง ขึ้นมา
ทุกปีข่อยมาข่อยก็มาเอา ปืนว่างไว้นี่แล้วก็
โอ้ยเสียงอันตรายคนนั้น
บ่มาขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เศร้า ขาสั่นแล้วบ่กล้าขึ้น